หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ยายใส่ถุงมือก่อนเด้อ ใส่ถุงมือก่อน สิออกไปไอ้ธุระข้างนอกจ้าสิออกไปธุระข้างนอกวันนี้อันอันตาเพิ่นก่อไฟเศร้าหน้า ยายสิซอยเพิ่นเขียนหิมะออกจากทางรถ กลับมาก็สิเศร้าหน้าจ้า ซอยตาเขียนหิมะก่อน ออกจากทางรถนะจ้า ออกกำลังกายพร้อมละ ติดลบสิบแปดองศาจ้า ติดลบสิบแปดองศา ติดลบสิบแปดองศาจ้า เอาไว้ เศร้าหน้าเป็นน้ำแข็ง น้ำในถังน้ำในถังที่รอเศร้าหน้าเป็นน้ำแข็งจ้าต้อง ต้องคนละประมาณ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเลยถึงสิเศร้าหน้าได้จ้า เข็นแต่พอทางรถออกออกไปจ้า เข็นแต่ทางรถสีออก ติดลบสิบแปดองศาจ้า ว้ายเหนื่อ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 ย นี่จ้า เอามาไอ้ไอ้ไอ้ ไว้แถวแถวนี่ ยายเข็นได้สามสี่รอบยายก็เมื่อยแล้ว น้องจ้าเป็นหิมะเมื่อเป็นหิมะเมื่อ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้า ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งมึงดู หิมะจ้าสวยงามพร้อมละแต่ ทนความหนาวเย็นได้บ่ อืม ยายสิยะยายสิยามันไอ้ ปากซอยหน่อยหนึ่งจ้ะนี่บ้านตรงขาม อืมบ้านยายไก่ทางรถจัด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 ลงดูจ้ะ นี่ ตอนใด ตอนแรกก็จะมีรถมาเกตให้จ้านี่จ้ะ มาเกตไอ้หน้าปากซอยอะไรจ้ะนี่ อืม บ้านยายติดทาง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้าเข็นหิมะสองสามรอบ ก็ออกไปจะออกไปไอ้ข้างนอกเลยจ้า นี่จ้าเป็นหิมะหมดแล้วเป็นหิมะเป็นต้นหิมะหมดแล้วจ้านี่จ้าบ้านบ้านตรงขามเพิ่นจ้า บ้านตรงขามบ้านยาย ยายเอามันไอ้หน้าปากซอย จ้า ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้า บ้านหลังคามันกระท่วมแล้วจ้านี่หลังคาหิมะนี่ อืม อืมตรงนี้ให้งามอันนี้งามงาม งามหลายจ้ะ ทั้งงามทั้งเย็น มือแข็งไปแล้ว <laughs> แต่ก็อยากถ่ายจ้าพอใกล้สิได้เมื่อแล้ว วันที่สองก็เดินทางแล้วจ้า สองธันวาก็เดินทางแล้วจ้า ถ่ายบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูจ้า อืม นี่จ้า นี่รถเกียร์เขายกก็เอามาโอ้ รถเกียร์ก็เอามากองไว้ไอ้ กองไว้ยังก็กองไว้ข้างไอ้ไอ้ที่ว่านั่นแหละจ้านี่จ้ะกองไว้ข้างทาง แล้วก็สิเกตก็มากองไว้นี่ จ้ะ สวยงามสวยงามจ้าเบิ่งดูจ้า สวยงามมือแข็งเบิดแล้ว <laughs> อยากให้ ยายก็อยากถ่ายให้เบิ่ง วันที่สองอ่า ที่จะถึงนี้ยายก็จะเดินทางแล้วจ้า วันที่สองธันวาคมนี้ก็เดินทางแล้วจ้ากลับเมืองไทยแล้วจ้า ดูจ้ะงามงามเด้อน่ะ เบิ่ง ท่วมท่วมจ้าท่วมท่วมเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ ยายทำบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ปากซอยบ้านยายล่ะนี่ สวยงามแต่ก็เย็นจ้ะ อืมปากซอยบ้านยายจ้ะติดถนนบ้านยายติดถนน ย่างออกมาให้พ่อนาทีจ้ะ ยายเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งได้จ้ะเด้อบรรยากาศได้จ้ะเด้อมึงเย็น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 อืม หิมะจ้า อืมจ้า หิมะเมิดจ้าหิมะหิมะ จ้า เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งจ้า บรรยากาศสวยงามมาก ยายถ่ายยายก็จะขึ้นไปไปเข็นหิมะจักสองสามรอบอีกเทื่อนึงจ้า อืมจ้า ภาพบรรยากาศให้เบิ่งถ่ายบรรยากาศไอ้หน้าบ้านให้เบิ่งจ้าปากซอยให้เบิ่งจ้า ดูจ้าหิมะเมื่อหิมะเมื่อเป็นต้นสนเป็นต้นหิมะเมื่อจ้า ต้นสนกลายเป็นต้นหิมะเมื่อ <laughs> จ้านี่ภาพบรรยากาศให้ดูงามๆจ้า อืม งามงามจ้าแต่ก็เย็นจ้า ทนหน่อยเดียวแล้วก็ได้กลับไทยเมืองไทยแล้ว ทนหน่อยเดียวทนหน่อยเดียวจ้า นี่จ้าภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อืม เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งจ้าบังดู นี่เลยจ้า ขณะนี้อยู่นี่กับประมาณอ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้ะนี่ ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ใกล้ๆสิเที่ยงบ้านเขาแล้วล่ะจ้าแต่บ้านเขากะ สี่โมงห้าโมงแลงจ้ะบ้านเขาห้าโมงแลงสี่โมงแลงแล้วนี่ เมืองไทยเขาห้าโมงแลงแล้วล่ะจ้ะนี่ห่างกันห้าชั่วโมงจ้า ห่างกันห้าชั่วโมง โอเคจ้าพ้อกันพะไอไอคลิปหน้าจ้า ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้าความหนาวเย็นหิมะจ้า บายบายสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ความหนาวเย็นด้วยนะคะ ทั้งหนาวทั้งเย็นจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย กดบ่ได้เลย มือคาถุงมือ